รถมือสอง jk สวัสดีค่ะ ขอแนะนำให้ท่านรับชมกับรถ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้นะคะ สีดำค่ะ ดูสวยนะคะ ดูเข้ม ดูดีค่ะทุกท่านแบบมีเสน่ห์เลยทีเดียวค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบ นะคะ เป็นรถบ้านสวยๆ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เชื้อเพลิงเป็นเบนซินล้วนๆ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ เติมได้หมดนะคะภายในก็โทนดำค่ะทุกท่าน ลักษณะตามรูปเลยนะคะ เป็นเบาะหนังมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆ มีลายงาบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ราคาคันนี้นะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ภาษีพรบ หกสิบเก้า ภาษีเต็มเล่มบุคคลค่ะ รถอยู่ที่อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจโทรคุยและนัดดูรถตัวจริงนะคะ ติดต่อคุยนัดหมายกับผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป แอดมินใส่รายละเอียดและเบอร์ติดต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วยสำหรับเวลานี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ